วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปยังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวัน โอกาสนี้ทรงวานผ่านพุ่มส่วนพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองณอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ ทอดพระเนตรพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงรับพระราชทานปริญญาบัตรทางโทรทัศน์วงจรปิด ในโอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตและเหรียญรางวัลเรียนดีจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมกับได้ทรงนำบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณ
ไปด้วยสองท่อน
หลังจากพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเสร็จแล้ว
และฟังเสียงสัญญาณกลองเป็นที่
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ ทอดพระเนตรพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงนำบัณฑิตใหม่ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้ได้พระราชทานและประทานช่อดอกไม้แสดงความยินดีแก่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ซึ่งทรงสำเร็จการศึกษาจากภาควิชานฤมิตศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม และทรงได้รับรางวัลนิสิตดีเด่น พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยตลอดระยะเวลาที่ทรงเข้ารับการศึกษา ทรงเป็นนิสิตที่ตั้งพระทัยศึกษาอย่างมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรทรงมีระเบียบวินัยสูงทรงทำงานส่งอาจารย์ทุกครั้งมีความตั้งพระทัยในการทำงานให้ออกมาดีและสมบูรณ์แบบเสมอ ทรงปฏิบัติเหมือนนิสิตทั่วไปไม่ถือพระองค์ หากทรงขาดเรียนเนื่องจากเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ก็ทรงติดตามให้อาจารย์ช่วยทบทวนในรายวิชานั้นๆ จึงทรงเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนไทย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงได้รับเชิญให้ร่วมแสดงผลงานในระดับนานาชาติอาทิ งานแสดงเสื้อผ้าปารีสแฟชั่นวีคเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และงานปารีสแฟชั่นวีคฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน สองพันเก้า ขณะนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงเป็นอาจารย์พิเศษของคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจะเสด็จไปทรงร่วมงานกับห้องเสื้อชื่อดัง และจะทรงศึกษาต่อด้านศิลปะและแฟชั่นที่กรุงปารีส
มีเคยถ่ายหน้าเลย เสียทีขอ
โอ้ย
โอ้ นี่ล็อกล็อก
เอาเข้าไปนะครับ
ล็อกไว้ตรงนี้